สวัสดีครับ ชื่อนายธนกร หมอกกล่อมเลขที่ 5 ชั้น ปวช 2/6 วันนี้จะมาสอนวิธีควบคุมคอมพิวเตอร์ระยะไกลด้วยแอป Chrome Remote Desktop บนมือถือ Android ไปดูกันเลยครับ ให้เปิดโปรแกรม Chrome บนคอมพิวเตอร์ของคุณ จากนั้นเลือก Custom and Control Google Chrome รูปสามขีดตรงแถบ Address Bar ดังลูกศรชี้หมายเลข 1 จากนั้นเลือก Sign into Chrome แล้วลงชื่อ Google Account ให้เรียบร้อย จากนั้นก็ไปติดตั้งปลั๊กอินส่วนเสริม ชื่อ Chrome Remote Desktop คลิกที่นี่เพื่อติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จก็ทำการเปิดแอป Chrome Remote Desktop บน Google Chrome ถ้าเจอหน้าต่างแบบนี้คลิกยอมรับ แล้วกด Get Started ที่ Access You Want Computer from and Her ดังรูป จะปรากฏหน้าต่างตั้งรหัสพินเป็นตัวเลข 6 ตัว ให้ทำการติดตั้งรหัสแล้วจำ เพราะรหัสที่ตั้งนี้จะใช้ในเมื่อเราใช้งานแอป Chrome Remote Desktop ผ่านทางมือถือ Android ด้วย คราวนี้ได้หยิบมือถือหรือแท็บเล็ตระบบปฏิบัติการ Android ขึ้นมา เปิด Play Store ดาวน์โหลดแอปชื่อว่า Chrome Remote Desktop จากนั้นก็เปิดแอป Chrome Remote Desktop จะเห็นรูปเครื่องคอมพิวเตอร์ ถ้าเป็นสีฟ้า แสดงว่าเครื่องเปิดอยู่ ย้ำว่าการควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ระยะไกลผ่านสมาร์ทโฟนนี้ เครื่องของคุณต้องเปิดกดเลือกที่เครื่องคอมที่ใช้ แล้วใส่รหัสที่ได้ตั้งไว้บนคอมพิวเตอร์ไว้หน้าจอมือถือ ก็จะปรากฏหน้าจอเหมือนบนคอมพิวเตอร์ เมื่อกรอกเสร็จแล้วหากถูกต้อง หน้าจอมือถือจะปรากฏหน้าจอเหมือนบนคอมพิวเตอร์ของคุณ คราวนี้เราสามารถใช้มือถือหรือแท็บเล็ต Android ควบคุมเมาส์พิมพ์ และควบคุมคอมพิวเตอร์ได้เลย ในขณะที่หน้าจอจะแสดงแถบด้านล่างว่าถูกควบคุมด้วยสมาร์ทโฟนแล้ว ซึ่งสามารถตัดการเชื่อมต่อระยะไกลด้วย คลิก Stop Sharing ทั้งบนคอมของคุณหรือถ้าคุมผ่านแอปบนมือถือ Android สามารถตัดเชื่อมต่อโดยกดปุ่มเมนูมือถือ แล้วเลือก Disconnect คราวนี้คุณสามารถควบคุมคอมพิวเตอร์ระยะไกลได้ด้วยแอป Remote Desktop ทั้งบนคอมพิวเตอร์และบนมือถือได้แล้ว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ